รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ตรวจเยี่ยมความก้าวหน้าผลการดำเนินงาน บทบาทมหาวิทยาลัยพัฒนาพื้นที่ นวัตกรรมการสร้างเศรษฐกิจชุมชน บนฐานทรัพยากรพื้นถิ่นและภูมิวัฒนธรรม ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ณ ห้องประชุมดุหยง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง ศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่ตรัง เพื่อตรวจเยี่ยมความก้าวหน้าผลการดำเนินงาน บทบาทมหาวิทยาลัยพัฒนาพื้นที่ นวัตกรรมการสร้างเศรษฐกิจชุมชน บนฐานทรัพยากรพื้นถิ่นและภูมิวัฒนธรรม ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย โดยมีนายไพฑูรย์โอมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวรายงาน และมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์เปี่ยมศักดิ์เมนัสเวช นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยกล่าวต้อนรับ ทั้งนี้เยี่ยมชมนิทรรศการการแสดงผลงานวิจัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย กับพันธกิจมหาวิทยาลัยพัฒนาพื้นที่ เพื่อการขับเคลื่อนนวัตกรรมสร้างเศรษฐกิจชุมชน บนฐานทรัพยากรพื้นถิ่น ด้านผลงานวิจัยการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่อันดามันตอนล่าง บนฐานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระบี่ ตรัง สตูล ภายใต้แผนการดำเนินงาน พัฒนาภูมิภาคและจังหวัด สี่จุดศูนย์ ชุดแผนงานย่อย แผนงานการพัฒนาระบบการผลิตความรู้และกำลังคน เพื่อรองรับการพัฒนาพื้นที่ ด้านชุดผลงานวิจัยแผนงานโครงการจัดการทรัพยากรแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนลุ่มน้ำปะเหลียนจังหวัดตรัง ภายใต้โครงการวิจัยท้าทายไทย และโครงการตอบสนองนโยบายเป้าหมายของรัฐบาล ตามระเบียบวาระแห่งชาติ กลุ่มเรื่องนวัตกรรมทางความรู้ เพื่อการพัฒนาพื้นที่ ด้านชุมชนนวัตกรรมเพื่อการขับเคลื่อนพื้นที่ชุมชนลุ่มน้ำตรัง และชายฝั่งจังหวัดตรัง บนวิถีเมืองตรัง คุณค่าแห่งเขาป่านาเล โครงการพัฒนานวัตกรรมชุมชนเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานราก และหนุนเสริมผู้ประกอบการชุมชนในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำปะเหลียนจังหวัดตรัง และลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาตอนล่างจังหวัดสงขลาโครงการวิจัยพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์โอท็อปของภาคใต้ บนฐานทรัพยากรพื้นถิ่นสู่ตลาดการแข่งขัน โครงการวิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยี โครงการส่งเสริมอาชีพเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่น แบบอินทรีย์ เพื่อสร้างอาชีพทางเลือกให้กับชุมชนชายฝั่ง โครงการวิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยี โครงการการจัดการและส่งเสริมธนาคารปูม้าแบบมีส่วนร่วม เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ของชุมชนในจังหวัดตรังและกระบี่ ด้านผลงานการพัฒนาธุรกิจชุมชน สู่การแข่งขันในตลาดยุคใหม่ เพื่อความเข้มแข็งและยั่งยืนของวิถีชุมชน การยกระดับเศรษฐกิจชุมชนนวัตกรรมสู่ Local Business ภายใต้โครงการขับเคลื่อนห่วงโซ่คุณค่าใหม่ ของธุรกิจอาหารทะเลในจังหวัดตรัง เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนประมงชายฝั่ง กลางเลโมเดล ภายใต้โครงการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ โอท็อป จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อสร้างคุณค่าและมูลค่าบนพื้นฐานศักยภาพของทรัพยากรพื้นถิ่น สู่ตลาดการแข่งขัน เครื่องแกงและเครื่องถมนคร ภายใต้แผนงานวิจัยการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขัน และสร้างเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย Local E-commerce ตลาดออนไลน์ จังหู ดอทคอม หลังจากนั้นเข้าฟังเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และรับฟังข้อเสนอแนะ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ก่อนจะไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำตรัง ณ อควาเรียม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง